ก็สวัสดีครับพี่ๆนาๆที่เข้ามารับชมช่อง Fishing J นะครับ ห่างหายไปนานเลยครับเลยมาซ้อมมือสักหน่อยครับ ก็รอดูนะครับว่าจะมีตัวไหม ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ ไม่โดนนะครับ เปิดคลิปมาได้ยิงแต่ไม่โดนนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ <coughs> ปลาก็ พอมีให้ยิงอยู่ครับ น้ำมันแห้งแล้วครับ ก็หายากนิดนึงครับปลาตอนนี้ รอดูกันนะครับนะนะ ปลานิลลอยมานะครับ แต่อยู่ลึกมากเลยครับ น้ำขุ่นด้วย <coughs> น่าจะโดนอยู่มั้งครับ ไม่มีที่วางปืนด้วยนะครับ โดนอยู่นะครับนะนะ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนตกใจกระโดดไปโน่นแล้วครับ พอดีปลานิลวิ่งไปหามันนะครับเมื่อกี้ ผมเอาปลาขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับไซส์ปลา กำลังพอดีเลยครับ ทอดกินพอดีเลยครับนี่ รอดูตัวต่อไปกันครับ มีปลานิลลอยมาอีกฝูงนึงนะครับ รอดูครับจะยิงโดนไหม ไซส์สวยอยู่ครับฝูงนี้ กำลังลอยมาครับจากทางโน้นนะครับ โดนนะครับท่านผู้ชม เกือบไม่อยู่นะครับ เฉียดหลังไปนิดนึง ใสสวยอยู่ครับ ต้องขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายตอนเอาปลาขึ้นให้ดูนะครับ <coughs> ไม่รู้จะถือปืนยังไงครับ นี่นะครับ ไซส์เท่าๆกันเลยนะครับ ปลาหมายนี้ เราดูตัวต่อไปกันครับ มาอีกแล้วนะครับ โดนนะครับ วิ่งไปแล้วครับ ผมเอาปลาขึ้นแป๊บนึงนะครับ ครับไปแต้มแล้วนะครับ ไซส์ทอดครับวันนี้ รอดูกันไปครับ มีปลาลอยมาอีกแล้วนะครับนะนะ มันมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันมานะครับ รอดูนะครับ จะยิงโดนหรือไม่ ฝีมือไม่ค่อยดีครับ ไม่ได้ยิงนานแล้วโหมันผ่านเรามันไม่ขึ้นเลยครับ มุดลงลึกเลยครับ ไม่ลอยเลยครับนั่นนะไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ โดนอยู่ครับนั่นนะ แต่ผมกลัวมันจะติดนิดเดียวนี่นะครับ เพราะเห็นลางๆนะครับเมื่อกี้ เห็นขาวๆผมก็เลยใส่เลยครับ ปลาตัวเท่ากันหมดเลยครับ จะลอยมาเป็นฝูง ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ นี่ครับนะนะ ดูกันไปยาวๆครับ ขึ้นไกลนะครับ ผมว่าน่าจะไม่โดนนะครับ สายไม่วิ่ง น่าจะฝูงเดียวกันกับฝูงเมื่อกี้นะครับ แต่มันไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของคลองนะครับ ผมว่าน่าจะมีตัวไซโลอยู่นะครับคลองนี้ มีรอยมาอีกแล้วนะครับ มาถึงเรามันจะมุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากเลยครับ ปล่อยกันไปครับ น้ำมันลดแล้ว ปลาผมก็ไม่รู้จะไปยิงตรงไหนครับ หาหมายใหม่ไปเรื่อยครับ หมายนี้ก็ไม่เคยยิงนะครับ พอดีขี่มา เลยเดินลงมาดูนะครับ เห็นมันลอยเป็นฝูงก็เลย ขึ้นต้นไม้ยิงเลยนะครับ รอดูกันไปครับนะนะ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับ <coughs> โดนนะครับท่านผู้ชม ปลาขึ้นต่อกันเรื่อยๆเลยครับ ไซส์สวยๆครับ โอ้ย พลาดแล้วครับนะนะ ลอยต่อหน้าเลยครับ จะยิงทันหรือเปล่าครับนี่ ขึ้นต่อหน้าเลยครับ สี่ห้าตัวครับ ผมขึ้นปืนมันน่าจะลงพอดีแล้วครับ เห็นอยู่ครับ เห็นลางๆอยู่ครับตัวหนึ่ง อ้าว ไปหมดแล้วครับ ตกใจ นะครับ น้ำกระเพื่อมไปแล้วนะครับ มีมาเรื่อยๆครับนะนะ ขึ้นไกลครับ โดนนะครับนะนะ น่าจะเกือบ ไกลน่าจะเกือบสิบเมตรได้นะครับ จากบนต้นไม้ลงไปกลางคลองนู่นนะครับ ตัวนี้ปลาเค็มครับ <laughs> ไม่ค่อยใหญ่ นี่นะครับ ไซส์ปลาเค็มนะครับ ดูกันไปนะครับ วันนี้ปลาคลองนี้ขึ้นดีอยู่นะครับ แต่ ตัวไซโลยังไม่เห็นเลยครับ <laughs> รอดูกันยาวๆไปครับนะนะ ปลานิลนะครับ ลงไปแล้วครับ เมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วยครับ ลอยมาสองตัวเมื่อกี้ ก็ลอยมาเรื่อยๆนะครับ รอดูต่อไปครับนะนะ แดดออกปลาหายหมดเลยนะครับ นะนะ พอแดดเริ่มส่อง ปลาไม่ลอยเลยครับ ตอนแรกที่ยิงได้มันครึ้มอยู่นะครับ มันฟ้ามันจะปิดนะครับวันนี้ แต่พอแดดออกแล้ว ปลาไม่ลอยเลยครับ หายหมดเลยครับ เดี๋ยวจะลองย้ายที่ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ผมขอย้ายที่ก่อนนะครับ ผมปลาขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับ น่าจะเกือบ ผมว่าน่าจะมีโลอยู่โลอยู่นะครับ น่าจะโลได้อยู่นะครับ ผมขอเก็บปลาก่อนนะครับ เมื่อกี้ต้องขอโทษที่ไม่ถ่ายตอนช็อตยิงนะครับ พอดีลงมา เห็นมันขึ้นอยู่ครับ ไม่ได้กดถ่ายครับ ลอยตัวเขื่องเลยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันลอยอยู่แถวๆนี้นะครับ รอดูนะครับว่ามันจะมีตัวต่อไปไหมปลาช่อน รอดูกันครับนะนะ กี้ลอยขึ้นมานะครับ ยิงไม่ทันนะครับ ปลานิลก็พอมีนะครับตรงนี้ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เมื่อกี้ปลาช่อนป๊อกนะครับลอยขึ้นมา จะมีตัวให้ดูอีกไหมนะครับ รอดูกันครับ